อันนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องทดสอบ คอมแอร์อินเวอร์เตอร์นะ ขนาดตั้งแต่ 9,000 12,000 18,000 test ได้24,000นะตัวนี้ตัวเดียวนะ งบ 3,800 สามประกอบได้นะ ถ้าเป็น test ของคอมตู้เย็นอย่างเดียวนะอยู่ 1,500 แล้วก็เป็นของคอมตู้เย็นด้วยแล้วก็แอร์ ได้แค่12,000 BTU ตัวนั้นก็อยู่ 1,800นะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ test ได้แค่24,000นะ ต่อสาย WVU เข้าตามเนี้ยให้ตรงถูกต้องนะ กดสวิตช์แล้วทำงานได้เลยนะ ลองปิด โคมไฟนี่ก็ ประกอบเอา พอใช้งานนะ ยิ่งใส่สวยมากเดี๋ยวมันจะแพงไปใหญ่นะเอาเน้นใช้งานนะเปิด ต่อผิดเครื่องไม่ทำงานนะ ต่อสับตรงสับสายแล้วคอมมันจะดูดกลับต่อให้ตรงขั้วด้วย นะ รอสักครู่นะการทำงานใช้ง่ายนะ เทสคาระบบได้เลยนะ ทำงานแล้ว ใครสนใจก็สอบถามสั่งกันได้นะ งานประกอบมือ นะเอาไว้แยกแยะอาการเสียระหว่าง เมนบอร์ดกับคอมแอร์อินเวอร์เตอร์นะ เผื่อ แผงพังแล้วไม่รู้ว่าแผงพังเองหรือคอมช็อต เดี๋ยวซื้อแผงมาใส่ใหม่ไปก็พาพังอีกนะ ใช้ตัวนี้ test นะชัวร์ สนใจก็สอบถามเบอร์โทรใต้ เนี่ยใต้วิดีโอนะมีอยู่